สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Tticc ทัวร์นาเมนต์ครับผมพากย์ให้คนดูเล่นหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับจดสถิติทุกอย่างให้กับคนดูครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการชนะครับอัตราการฆ่ากันตายนะครับและผมจะคำนวณค่าเหล่านี้ออกมาเป็น เอ็ม เอ็ม อาร์ หรือ Matchmaking Rating นะครับซึ่งก็คือตัวคะแนนวัดความสามารถของผู้เล่น base คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพัน แต้มนะชนะก็บวกแพ้ก็ติดลบครับง่ายๆแค่นั้นผมไลฟ์ทุกวันครับที่ Facebook Fanpage ช่วงเวลาทุ่มกว่าสองทุ่มเป็นต้นไปยกเว้นวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆมาเล่นกับผมหรือจะมาพากย์กับผมด้วยก็ได้เช่นกันครับใครๆชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับ Tticc Channel ขอบคุณนะครับผม มาดูเกมนี้ครับฝั่งสีน้ำเงินครับนำทัพโดยแอมลูซิเฟอร์ครับแม่เปลี่ยนชื่อมาจากครับการโยนในปี สามศูนย์หนึ่งเก้า อยู่ในอันดับ หก ในตอนนี้ครับขึ้นมาหน่อยแล้วส่วนฝั่งสีแดงครับนำทัพโดย Ancient วัน เอ วัน ครับอยู่อันดับ ห้า ครับแม่เล่นเป็น The Fat ส่วนทางด้านแอมลูซิเฟอร์เล่นเป็นทางด้านวีล่าเมททั้งคู่ นะผู้นำทัพเกมนี้จับตาดูกิยูครับแม่แพนด้าของด้านน้องกิยู จะโหดขนาดไหนแม่ตัวถนัดของเขาน้องกิยูครับไปติดตามมาได้ครับในเกมนี้ เอาละครับเกมที่สองครับมาดูคอมมาหน่อยครับวอนเดอร์ป่าครับฝั่งสีน้ำเงินนะวีล่าเมดนะแก๊กโรมแพนด้าเป็นทางด้าน offlane แล้วคาเฟนี่ carry ครับฝั่งสีแดงครับ มีน่าครับมีน่ามีน่า offlane ครับใครเล่นเนี่ย ว้าวดากอนคิงอะ แล้วก็ mage เป็นทางด้านเอนเชียนนะครับแล้วเออเป็นเดอะแฟตนะแล้วเอ๊แล้วตรงนี้ครับฟอร์เรนเอ่อคิวเลนเออฟอร์เรนอะไรวะ คิวเลนป่าลัมเบอร์โรมแล้วก็ เอ่อคายเตะ carry ครับก็พูดภาษาไทยกับผมนะพี่นะครับผมแค่นั้นแหละขอเสียงเงียบๆแล้วก็มาพูดมาขอเสียงดังฟังชัดแค่นั้นพอครับโอ้โหแล้วตรงนี้ครับทางด้านไฮเตะเกือบด้องครับเกือบซิงไงแกครับมีทางด้านลัมเบอร์กินี่กับเดอะแฟตมามาริซอแล้วครับแล้วตรงนั้นนะเดอะแฟตเก็บ first blood ทางด้านวีล่าไปได้ก่อนครับเอาแล้วคาเฟนี่ครับยิงยับตับแตกครับโอ้โหเย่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 งแต่ลัมโบกินี่ครับแม่จะเอาแกร็กครับแกร็กไม่ตายซะงั้นครับเอาแล้วเดอะแฟตทำไมไปไถตีใส่คาเฟนี่แล้วจะได้ไหมเนี่ยแกร็กครับเดอะแฟตโอ้โหต่อยจนตายแล้วในที่สุดก็ตายเลยคาเฟนี่แม่งยิงทั้งวันครับตรงนี้โอ้โหยิงจนตายแล้วเดอะแฟตใช้เวลานานไปหน่อยครับในการเก็บแกร็กครับ โอ้โหคาเฟนี่โอ้โหสองเลยปะคาเฟนี่หนึ่งตัว เกมนี้โฟกัสแพนด้าบ่อยๆโอ้แล้วตรงนี้ครับอะไรครับคิวเลน ไหลใส่ทางด้านวอนเดอร์วูแมนไปได้เหมือนกันครับแต่ตรงนั้นครับตามไปต่อแล้วฝั่งสีแดงครับแล้วคิวเลนจะไหลต่อไหวแล้วครับโอ้โหจะเอาวีไล่ได้แล้วคิวเลนครับบอกลัมเบอร์กินี่มาช่วยหน่อยครับโอ้โหลัมโบกินี่ครับมาช้าแต่ฉันไม่ได้ด้วยโอ้โห โอ้ยแล้วเอาคาเฟนี่รวยแล้วครับอย่างนี้ครับรวยเละเทะแล้วครับคาเฟนี่ครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดเก้า นั่นแหละฮะโอ้ไม่ตายเลยค่าไปสาม assist ไปสามครับโอ้แล้วดาวโอ้โหกิยูครับโอ้โห แม่แพนด้าครับเก็บทางด้านครับมีหน้าไปได้ครับโอ้โหฝั่งสีน้ำเออสีน้ำเงินครับแม่ เอาเรื่องครับแม่อย่าดูถูกน้องกิยูครับ เพื่อนๆที่ชอบดูถูกน้องอย่างเราเดอะแฟตก็ไปรวบไหมเดอะแฟตไม่รวบเหรอโอ้โหเดอะแฟตไม่รวบครับ ulti ช้าไปหน่อยหรือเปล่าโอ้โหมาแล้วมาช้าแต่มานะครับเอ้แล้วเรียบร้อยตายไปครับเดอะแฟตโอ้แล้วตอนนั้นครับลัมโบกินี่กำลังจะหนีครับโดนแก๊กฮุกกลับไปแล้ววีล่ากำลังตามติดชีวิตลัมโบกินี่และคิวเลนมาแล้วทางด้านไฮยาตูก็มาเหมือนกันครับแล้วตรงนี้จะล้วงรับตับแต่ใส่ทางด้านครับได้สองได้สามเหมือนกันครับทางด้านคิวเลนแล้วตรงนี้จะได้สามไหมครับทางด้านวันเดอร์วูแมนว่าไงและ ulti ไปครับเพิ่มก่อให้ตัวเองแล้วมีไฮยาเตะครับเพิ่มโอ้เรื่อง true damage true damage แล้วด้วยคิวเลนเกือบตายเหมือนกันครับโอ้แล้วแพนด้ามาแล้วน้องกิยูวิ่งจากบนโลล่าครับโอ้โหเพื่อมากันป้อมครับแต่ไฮยาเตะโอ้โหกระทืบไปครับโอ้โห แม่ เมื่อกี้คือยังไงอ่ะ คือจริงๆ โอ้แล้วตรงนี้ลัมเบอร์กินี่ยกสวยยกสวยแต่แก๊กดูดไม่โดนใครเหมือนกันเอาละสิแล้วตรงนี้ครับมาแล้วเดอะแฟตครับมารวบใส่ซาร่าฟาเฟนี่ครับลาตายไปก่อนแล้วเจอครับเดอะแฟตรวบใส่สวยอยู่ครับเดอะแฟต เอาละครับเอเอนเชียนแกไปเล่นเดอะแฟตแล้วครับไปเล่น mage ครับไม่มีใครเล่นแล้วให้เตะคูไดบิดใส่ทางด้านแก๊กครับเต็มเต็มคำแล้ววันเดอร์วูแมนมาครับมาเก็บสวยครับแม่เก็บด้านครับลัมโบกินี่ไปได้อ๋อและตรงนี้ครับเหลือทางด้านวอนเดอร์โอ้เก็บสองครับวอนเดอร์เอาเรื่องครับแม่เก็บทางด้านครับแก๊กเอ่อทางด้านลัมโบกินี่กับเดอะแฟตไปได้แล้วมีหน้ามาครับแม่แพนด้าฉันมารอบที่แล้วฉันขอมาบ้างครับมีหน้ารวบสวยจัดๆครับตัวไปสองตัวแล้ววอนเดอร์เหลือคนเดียวแล้วเด้ทางด้านครับโอ้โหแพนด้าครับล้วงรับตับแตกใส่ด้านหลังครับไฮยาเตะอยู่ดีครับลงนอนอยู่นิ่งๆเฉยครับโอ้โห เอาเรื่องครับแพนด้าครับ เฮ้ยแพนด้าเงิน สองจุดเก้าเค นะเดี๋ยวทำเป็นเล่นใหม่นะเนี่ยกิยูครับแม่หาเงินอย่างไวครับแท็กทุกเลนครับตอนนี้ครับกิยูบอกอย่าให้ฉันเล่นแพนด้าเออแม่เลิกเล่นเอลสูตอนนะแล้วไปเล่นตำแหน่งอื่นครับกิยู อืมแก๊กโห flicker ดูดไม่โดนอะไรครับแม่อ๋อซื้อเวลาซื้อ skill ให้คาเฟนี่ยิงป้อมนะครับและลัมเบอร์กินี่ก็รับทุกอย่างให้อยู่แล้วเดอะแฟตเข้าไปล้วงรับหลับแต่ด้านหลังครับแล้วคาเฟนี่ครับกำลังจะหนีเจอเดอะแฟต flicker เอาต่อครับเอาแล้วเดอะด้านคาเฟนี่ยังหนีรอดไปอยู่โอ้โหเดอะเฟนี่หนีรอดครับแม่เพื่อนๆไปเอาแก๊กเฉยครับรอสีแดงครับโอ้แล้วแก๊กตายแทนครับตายแทนครับรับ damage แทนคาเฟนี่แล้วตรงนี้เกิด fight อีกแล้วครับทางด้านครับแพนด้ารุมรับตับแตกใส่มีน่าแล้วมีน่าจะรอดหรือเปล่ามีวันเดอร์วูแมนเพิ่มเกาะให้แพนด้าแล้วยังไงต่อมีน่ายังควงสว่านอยู่ควงควงควงเคียวควงควงโอ้โหเรียบร้อยไม่ไหวครับควงทั้งวันก็ไม่ไหวครับแม่เรียกว่าเมื่อยมือครับ รออยู่นะครับผมผมจะไป top และ top five offlane ให้ได้เลยเอาเอาได้ได้นะเอาได้แล้วตรงนี้ครับใครตายไปก่อนวีล่าตายไปก่อนโดนไฮเตะที่อะไรผิดหรือเปล่าแล้วคนด้านครับโอ้ไฮเตะคุณได้บิดโดน cancel ครับและทางด้านคาเฟนี่ยังไม่ตายด้วยครับคิวเลนตายไปแล้วครับโอ้โหแล้วไฮเตะครับลงแตกครับฝั่งสีแดงครับมีแพนด้ามามาริตอนครับโอ้โห แม่เก็บคิวเลนไปได้แล้วเดอะแฟตมารวบโดนไหมโอ้โหไม่โดนครับแล้วตอนรวบเสร็จโดนทางด้าน ulti ของวันเดอร์วูแมนอีก อ๋อแล้วครับสิบแปดต่อสิบสองครับตอนนี้ อุ้ยอู้แก๊กดึงครับโดนลัมเบอร์กินี่แต่ดูดไม่โดนครับแม่ไม่มี flicker ดูดครับ ไม่หรือว่าลัมเบอร์ลัมโบกินี่กดล้างผมก็ไม่รู้กันนะแล้วตรงนี้ครับโอ้เดอะแฟตมาสวยครับมาสวยสองคนครับคิวเลนมาทั้งทีมครับโอ้โห เรียบร้อยได้ได้ป้อมไปด้วยครับฝั่งสีแดงเอาคืนเหมือนกันครับเก็บไปสองได้ป้อมมาหนึ่งแล้ววันเดอร์ดักอยู่ตรงนี้ครับว่ายังไงเดอะแฟตกำลังจะโดนครับแม่เห็นแล้วแล้วไอเตะโดนต่อหรือเปล่าโดนโชลุเคนอู้โดนโชลุเคนทุกดอกครับไอเตะครับยังไงแล้วแพนด้าก็มาโอ้โหเหมือนจะเข้าครับแม่มีจังหวะล็อกหลบครับเออ แล้วป้อมกลางไม่มีใครกันเหรอครับ โอ้และเรียบร้อยครับ แล้วข้างขวาครับมีหน้าครับดันคีปแล้วนะ อืมแล้วแพนด้ามาโอ้แพนด้ากระทืบลงเพื่อมากันป้อม และเคลียร์ป้อมสำเร็จครับและเรียบร้อยเก็บทางด้านมีหน้าไปได้แล้วตรงนี้ครับดูครับ ลัมโบกินี่เอิร์ธสปิตเตอร์ไม่โดนครับ
A red team tower has
จี ยู อาจจะชนะก็ได้ครับเกมนี้ครับน้อง จี ยู แล้วตรงนี้ครับแน่เดอะแฟตโดนเยอะครับวันเดอร์เจ้าวันเดอร์วูแมนครับโอ้แต่จะตายเองครับเรียบร้อยครับใครแต่ทางด้านคิวเลนตายไปก่อน วันเดอร์โอ้โห วันเดอร์ไปเปิดไฟเพื่อนครับเก็บทางด้านเดอะแฟตไปได้ครับระเหิดหายไปเลยเหลือสองคนก็ฝั่งสีแดงครับต้องหนีครับโอ้ แล้วคาเฟนี่ครับดันตรงกลางครับมีแก๊กคอยโซนให้อยู่ครับแล้วลัมโบกินี่มาเอิร์ธสปิเตอร์ใส่และไฮเตะโดนแก๊กดึงครับแต่ทางด้านแก๊กโดนป้อมตีตายเหมือนกันครับโอ้โห แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บ ตรงนี้ครับมาลัมโบกินี่เอ้ยยกสวยครับใส่เอิร์ธสปิเตอร์แล้วเรียบร้อยวีล่าหายไปก่อนแล้วเดอะแฟตไม่ถึงทางด้านคาเฟนี่และไฮเตะคุณได้บิดใส่คาเฟนี่ทันที โอ้โหเกือบตายครับไฮเตะครับยังดีมีลัมเบอร์กินี่มาไถให้อีกสักรอบนะถ้าไม่มีนะผมว่า ฮาเตะจะหายไปแทนนะโอ้โหคาเฟนี่ยิงแรงมากครับเมื่อกี้น่าจะจะทางด้านพอชช็อตและติดคลิด้วยครับโอ้โหเกือบหน้ามืดครับไฮเตะ เดี๋ยวก็ลืม เดี๋ยวก็ลืมครับไม่ใช่เดี๋ยวลืมก็อีกนะเออเอาแล้วตรงนี้ก็เป็นด้าวดูแพนด้าตรงนี้ก่อน เอาแล้ววันเดอร์จะมาเก็บไฮเตะอุ้ย เสียวไส้ครับ อืม อ่ะทิ้งชื่อได้เลยครับทิ้งชื่อได้เลย ทิ้งชื่อได้เลยครับทิ้งชื่อได้เลยใครเล่นเกมที่สามทิ้งชื่อมาเลยนะแต่เกมที่สามบอกก่อนเป็นเกมของ support ด้วยนะครับ เอาแล้วโอ้ยวันเดอร์เข้าไปตรงนั้นเยอะเกินไปหรือเปล่า โอ้โหแล้วยังรอดอยู่อีกได้ยังไงครับวันเดอร์รอดได้ยังไง โอ้เก็บเดอะแฟตไปด้วยแล้วตัวเองรอดด้วยเหรอแล้วโดนเคียวดึงไหมเกี่ยวเกี่ยวแม่เกี่ยวโอ้เรียบร้อยครับเยอะเกินครับวันเดอร์ยังสามต่อหนึ่งยังเก็บทางด้านเดอะแฟตไปได้ครับโอ้โหจัด เออ อยากให้ยายาได้ลำเอาของโลมให้ยายาเลยครับอืมกดล้างใช่ไหม
A blue team tower has been destroyed.
อืมสี แดงเริ่มมาเหมือน กันครับโอ้ศูนย์สีครับศูนย์สีครับศูนย์สีมากๆครับเกมนี้ครับ เอ้าแล้วแก๊กดึงโดนทางด้านไฮเตะไฮเตะโอ้โดนทางด้านเอิร์ธสปิเตอร์ครับโอ้แก๊กครับกำลังดูดสวยๆครับโดนเอิร์ธสปิเตอร์เฉยครับโอ้ แล้วแพนด้าเขาโอ้แพนด้าเขาไปล้วงรับตับแตกครับใส่ทางด้านไฮเตะครับหายไปเหมือนกันครับคิวเลนหนึ่งก็ต้องหนีครับโอ้แล้วแพนด้าจะเอาต่อครับ โอ้โหแพนด้าครับผู้ save ป้อมกลางครับเอาเรื่องครับเอาเรื่อง อาจจะเล่นเกมที่สามทิ้งชื่อไว้นะครับทิ้งชื่อไว้ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง โอ้โห เอาแล้วตรงนี้ครับมาโซนแล้วครับทางด้านมีหน้ากับทางด้านอู้รวบสวยใส่ทางด้านคาเฟนี่แล้วโดนเออร์สปิเตอร์ดึงแต่ตรงนั้นนะมีแก๊กแลกให้อยู่และตรงนี้เดอะแฟนเข้ามารวบใส่ทางด้านคาเฟนี่ไม่โดนครับโอ้โหเรียกว่าว่าวหมดครับแม่แต่ก็เก็บแก๊กไปได้ครับฝั่งสีแดงแต่คาเฟนี่ยังไม่ตายนะยังไงครับไฮเตะยังไม่คุณไอบิดครับรอจังหวะอยู่ แล้วแพนด้าครับกำลังครับผู้ซึ่งครับเป็นตัว the key player ครับโอ้โหแม่ไม่ได้อยู่ใน fight สัก fight ครับแต่ก็มาในจังหวะสำคัญตลอดแล้วตรงนี้ครับแม่เหลือทางด้านครับโอ้โหไฮเตะคุณไอบิดไม่โดนแล้วยังไงแพนด้าเข้ามาเก็บทางด้านลัมโบกินี่มาได้ครับมาในจอดสอนสำคัญครับโอ้โห เอาแล้วไฮเตะครับโดนแพนด้าเก็บไปครับโอ้เรียกว่ามากันสองคนครับทางด้านฝั่งสีแดงครับเราเราอยู่มอะไรนะ มันต้องเรียนอะไรวะตอนนี้สุโขทัยป่ะครับสุโขทัยอยุธยาประวัติศาสตร์มั่วๆหน่อยนะผมว่าโอ้แล้วทางด้านแพนด้าโอ้โหโซโล่ครับคิวเลนครับแล้วฟิกเกอร์หนีเดอะแฟต โอ้เอาเรื่องครับกียูครับเงิน สิบเอ็ดจุดสี่เค ครับโอ้โหเก้าหนึ่งสามครับกียู ไม่ต้องเล่นแล้วนะครับเอลสูครับไปเล่นแพนด้าเลยแม่เข้มอยู่แล้วตรงนี้ครับนัมโบกินี่เจอกับทางด้านวันเดอร์แล้วเดอะแฟตเข้าไปต่อยใส่อุ้ยแรงอยู่ครับแรงอยู่แรงอยู่ครับ เอาแล้วเออร์สปิเตอร์ใส่ทางด้านครับคาเฟนี่แล้วเดอะแฟตเข้ามารวบไปโอ้จังหวะเรียกว่าช็อตปาฏิหาริย์ครับช็อตไม่ทันตั้งตัวครับโอ้คาเฟนี่ครับเพลินไปหน่อยครับเรียบร้อย นะฮะเอาลามีน่าโดนทางด้านวันเดอร์วูแมนเก็บไปได้เหมือนกันครับเอาแล้วเดอะแฟตครับเข้าไปเอาทางด้านครับแพนด้าแพนด้าแกเนียนป้อมด้านขวาครับปูกิยูผู้ไม่มีเพื่อนครับแกไม่สนเพื่อนไม่สนทีมครับแกดันแต่เกมดันแต่ป้ามและตรงกลางครับกิยูก็ไหลไปทางขวาทางกลางเรียบร้อยแล้วไหลบนต่อครับกิยูแกไม่สนอะไรทั้งนั้นครับไฟเฟยเกิดตรงไหนแกไปอีกที่ครับโอ้โห
Been destroyed.
เออเอาแต่ป้อมครับกิยู เอาแล้วไม่ไม่เอาต่อด้วยครับไม่ต่อยไม่หนีด้วยนะแล้วลัมโบกินี่กันได้หรือเปล่า เดี๋ยวคิดได้อยู่แล้วตรงกลางคลิปเข้า เอาแล้วแก๊กดูดเลยครับแม่ดูดลมอีกแล้วโอ้แล้วกียูครับ แม่พีชีพถวายป้อมครับโอ้โห เล่นดีจะจัดครับกียูตานี้ครับเอา เอ็ม วี พี ไปเลยไปเออ แล้วคลิปเข้าครับแปดสามทางแล้วฝั่งสีแดงว่าไง โอ้แล้วกียูครับ <laughs> กียูครับโอ้โห ไม่สนไฟครับสนแต่ป้อมโอ้โหไปเปลี่ยนชื่อนะกียูผู้ไม่สนไฟครับกียูผู้สนแต่ป้อมอ๋อ แล้วตรงนี้เอาครับเอาละครับแน่แก๊กครับโดน true damage ครับแรงอยู่และเรียบร้อยครับเก็บไปได้ครับฝั่งสีน้ำสีแดงนะครับ อ๋อไฮเตะมาเห็นแล้วนะครับคาเฟนี่ครับเอาทางด้านอบิโซดากอนครับและคิวเลนมาแล้วครับ แน่ไม่ได้มีอะไรครับ แจกสามทางแล้ว แต่คาเฟนี่ต้องตายครับ คาเฟนี่ต้องไม่อยู่โอ้แล้วตรงนี้ครับเขาสีน้ำเงินเขาเห็นนะนะ ดาร์เซเยอร์ครับโอ้แล้วคาเฟนี่ครับไม่เอาแล้วไม่กลับแล้วตรงนี้ครับโดนเดอะแฟตโดนและทางด้านโอ้โดนแย่งไปได้ครับวันเดอร์เก็บไปได้ครับทางด้านครับดาร์เซเยอร์แล้วให้เตะคุณไอบิดโดนใส่ทางด้านวีล่าตายไปเหมือนกันครับอ๋อแล้วตรงนี้ว่าไงยังไงมูดเนี่ยตัวเตียจัดแล้วเหลือวันเดอร์คนเดียวโอ้โหเก็บไปสี่เก็บไปสามครับโอ้ฝั่งสีแดงเอาแล้วครับมาแล้วเหมือนกันครับแต่คีปเข้าครับแพนด้าครับโอ้โห แม่ผู้ไม่สนไฟ <laughs> พี่ยูไฟเกิดตรงไหนครับไม่ไปครับเพื่อนคอฉันไม่ไปครับฉันหน้าที่ฉันครับ offlane ครับแม่ offlane ของจริงครับแพนด้า จบ ทาคูมิ อ๋อแล้วแก๊กดึงโดนทางด้านไฮเตะดูดใส่ไม่โดนครับแพน แพนด้ามาครับตอนนี้ ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่พอถ้าเต็มต้องขออภัยนะครับเกมที่สี่ยังมีแล้วเพื่อนแล้วแพนด้ากระโดดทับปั๊บโดนไข่ทางด้านเดอะแฟตตายไปเหมือนกันแล้วแพนด้า flicker หนีออกไปได้ครับจากวงไฟแล้วตรงนี้ครับทิ้งแก๊กไว้คนเดียวครับแม่แก๊กผู้ซึ่งรับทุกอย่างก็เรียบร้อยครับโอ้โหแพนด้าแกเอาตัวรอดเก่งจังครับ จี ยู สิบเอ็ด สอง สี่ครับ จี ยู แกให้ใครเล่นหรือเปล่า แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเกิดกันครบแล้วนะครับสีแดงว่าไงถอยไหมครับ ต้องรออีกรอบหนึ่งอะ คือแพนด้ามาช็อตที่คนทั่วไปเขาคิดไม่ถึงนะครับจริงๆนะผมว่านะ เป็นบุคคลที่นะครับความ คือแบบ จะคาดไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ครับ คิดว่าไม่มาก็มาคิดว่ามาก็ไม่มาครับแพนด้านะครับอืม เอาเรื่องครับ สิบเอ็ด สอง สี่ ซีซั่นหนึ่งจะรีวันเสาร์นี้แล้วนะครับซีซั่นหนึ่งรีวันเสาร์นี้นะเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับทางด้านน้องปอด้วยน้องปอครับสวัสดีครับ อ๋อแล้วแก๊กดึงโดนใครครับลัมโบกินี่ แต่นั่นคือลัมโบกินี่ครับดึงไปก็ไม่ได้ทำอะไรครับเพราะว่าถึกอยู่ถึกทนครับ ผมรู้ละเอ้ยแล้วโดนเอาเอาแทนแล้วครับเอาแก๊กแทนครับแล้วแก๊กครับจะโดนก่อนหรือเปล่าครับและเรียบร้อยครับทุกคนครับฝั่งสีแดงจ่าย damage ไปให้แก๊กครับแล้วก็เอาวีล่าต่อทันทีแล้วตอนนี้ creep เข้าครับตรงกลางและแดนด้าครับแม่ <laughs> มันก็จะดันต่อครับโอ้โหคาเฟ่นึกว่าจะดันต่อครับต้องรีบไปกันบ้านครับตอนนี้บ้านกำลังจะแตกโอ้โหแล้วตรงนี้วันเดอร์มาแล้วครับสีแดงเหลือสามคนคิวเลนกำลังกลับไปกันบ้านแล้วเดอะแฟตกับกับคิวเลนอยู่ครับกันบ้านครับตอนนี้สีแดงครับสามต่อสองยังไงครับวันเดอร์ยังซื้อชีวิตอยู่โดน Earth Splitter ไปและเรียบร้อยครับตายไปครับโอ้โหแล้วตรงนี้ creep หายครับและแพนด้าครับผู้ซึ่งต้องถวายชีวิตครับเพื่อต้องต้องกันป้อมตอนนี้ต้องเปลี่ยนหน้าที่มาเป็นกันป้อมครับแพนด้าครับโอ้โหแล้วตายเกิดเก็บไปอีกรอบก็ไม่รอดเหมือนกันครับแพนด้าโอ้เกโย โอ้โหจบครับฝั่งสีน้ำแดงครับเอาสีแดงน้ำแดงเลยว่าสีแดงครับพลิกกลับมาชนะฝั่งสีน้ำเงินครับอย่างสุดจะมันเลยครับโอ้โห โอ้โหต้องชมทางด้าน คือสีแดงแกไปแยกไฟอ่ะไปแยกไฟแล้วคิดว่าสู้ไม่ได้ครับโอ้แล้วกิยูครับ เอ็ม วี พี ครับสิบเอ็ด สาม สี่ สิบจุดสามครับสำหรับฝั่งสีน้ำเงินนะฝั่งสีแดงครับแม่ทางด้านไฮเตะครับสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด สิบเอ็ดจุดสองครับ